จะบอกว่า วันนี้ก่อนขึ้นมาสะกดดันมากนะครับเพราะว่า น้องตีเองก็เล่นกีตาร์นะครับน้องมิ้นก็มีอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ อูคูเลเล่นะครับแล้วแถมยังมีท่าเต้นที่เขาบอกว่าไม่ได้อยากโชว์อีก นั่นขนาดไม่อยากโชว์แล้วต้องขอบคุณน้องมิ้นที่ไม่ได้อยากโชว์เท่าไหร่นะครับเพราะถ้าถ้าอยากโชว์เต็มที่นี่พี่ขึ้นมาพี่คงตายสนิทแน่ๆเลย ก็ นัทไม่ได้มีความพิเศษอะไรนะครับ <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรเราร้องกับ backing track ทำไงดีอะเต้นให้ดูไหม อะไรนะ ยืนหล่อๆโอเค งั้นก็ยืนนิ่งๆไปนะครับ ครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวลูกค้าว่าเอา <laughs> อ่ะยังมีเพลงอีกสองเพลงนะครับเพลงต่อไปเป็นเพลงความหมายดีๆที่ ขอมอบให้กับทุกคนที่มีความรักทุกคนแหละมีความรักไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนรูปแบบหนึ่งนะครับครอบครัวเพื่อนคนรักแฟนกิ๊ก เอ่อ คือถ้ามีกิ๊กก็หวังว่าจะพัฒนาเป็นแฟนที่ดีนะครับก็ขอมอบเพลงนี้ให้ครับไม่มีพรุ่งนี้ครับ เฮ้ยผิดผิด track ผิด track ครับอย่าเพิ่งครับยังไม่ตื่นเต้นขนาดนั้นครับ ความรักของเราต้องค่อยๆบิวไปก่อนนะครับ ใจเย็นใจเย็น ไม่มีพรุ่งนี้ก่อนนะครับ รู้หมดเลยว่าเพลงต่อไปเป็นเพลงอะไร ไม่ร้องแล้วนะเพลงเมื่อกี้ <laughs> อ่ะไหนๆเพลงยังไม่พร้อมนะครับเรามาวอร์มเสียงกันก่อน ไม่มีพรุ่งนี้
รักเราจะมีเพียงวันนี้รออยู่
ปล่อยวันพรุ่งนี้
ให้ฟ้านำพา
ทำไมได้ยินแต่ด้านนี้ล่ะ หน้าที่ของฉันแค่เพียงรักเธอวันนี้ทั้งหัวใจ จะทำเวลาเท่าที่มี ให้เป็นความทรงจำจากวันนี้ถึงจนวันตาย นี่เป๊ะมาก ดนตรีขึ้นมาพอดีนะครับ เพลงนี้ใครร้องได้ก็ช่วยนัดร้องด้วยนะครับ ยิ้มได้ยิ้มได้ไม่ต้องทำหน้าเครียด Happy Condo นะครับเข้าคอนเซ็ปต์กันหน่อยยิ้มแย้มยิ้มแย้ม ยิ้มแล้วมองไปด้านไหนก็ยิ้มนะครับยิ้ม อ่ะ ขึ้นพร้อมกันครับ ทุกวินาทีที่มีอยู่ ทุกทุกนาทีที่อยู่เคียงข้างกันฉันและเธอ ทุกวินาทีฉันรู้อยู่ ทุกๆนาทีต่างมีความสำคัญจะทำตอนนี้ดีๆตราบที่เรายังคงมีกันจะไม่มัวฝันไปแสนไกล ขอดูแลแค่นาทีนี้จนสุดใจ ไม่มีพรุ่งนี้ ปล่อยวันพรุ่งนี้ให้ฟ้านำทางต่อไป หน้าที่ของฉันแค่เพียงรักเธอวันนี้ทั้งหัวใจ จะทำเวลาเท่าที่มี ให้เป็นความทรงจำจากวันนี้ถึงจนวันตาย แค่ฉันยังกุมมือเธออยู่ แค่ฉันมีเธอให้กอดนอนทุกคืนก็ดีใจและแม้วันใดฉันไม่ตื่นโอ้ ฉันก็ไม่มีสักสิ่งใดให้เสียใจจะทำตอนนี้ ดีๆตราบที่เรายังคงมีกันจะไม่มัวฝันไปแสนไกลพร้อมกันครับขอดูแล สุดใจ ไม่มีพรุ่งนี้ รักเราจะมีเพียงวันนี้รออยู่ปล่อยวันพรุ่งนี้ ให้ฟ้านำทางต่อไป หน้าที่ของฉันแค่เพียงรักเธอวันนี้ทั้งหัวใจ จะทำเวลาเท่าที่มี ให้เป็นความทรงจำจากวันนี้ถึงจนวันตายโอ้โห No, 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 no. พร้อมกันครับหน้าที่ของฉันแค่เพียงรักเธอวันนี้ทั้งหัวใจ จะทำเวลาเท่าที่มี ให้เป็นความทรงจำจากวันนี้ ไม่มีพรุ่งนี้ รักเราจะมีเพียงวันนี้รออยู่ปล่อยวันพรุ่งนี้ ให้ฟ้านำทางต่อไป หน้าที่ของฉันแค่เพียงรักเธอวันนี้ทั้ง หัวใจ จะทำเวลาเท่าที่มี ให้เป็นความทรงจำจากวันนี้ Oh, yeah. ถึงจน วันตาย ขอบคุณครับขอบคุณครับ